สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ ได้ยินคำถามในช่วงปลายปีนะฮะ นอกจากเรื่องของการประเมินผลงานและยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่มีคนถามกันเข้ามาบ่อยก็คือเรื่องของเกณฑ์ในการที่จะเลื่อนตำแหน่งพนักงาน ควรจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง นะท่านผู้ฟังคิดว่าควรจะมีเกณฑ์อะไรบ้างฮะ ถ้าพนักงานคนหนึ่ง ควรจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปเนี่ยเขาจะต้อง สร้างหรือมีผลงานยังไงหรือต้องมีพฤติกรรมอย่างไร เกณฑ์เหล่านี้เราควรจะกำหนดตัวอะไรบ้าง อันนี้เป็นประเด็นที่ผมว่ามีคนถามมาค่อนข้างทุกปีเลยนะฮะ ทั้งๆที่ เราเองก็น่าจะพอทราบกันดีอยู่ แต่ว่าจริงๆส่วนหนึ่งที่มีคนถามมาเยอะเพราะว่าองค์กรเหล่านั้นนะครับ ถ้าเข้าไปดูระบบเรื่องของการประเมินผลงานการเลื่อนตำแหน่งกันจริงๆเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนเลยว่า ไม่มีระบบกำหนดไว้ที่จะบอกว่าใครควรได้รับการเลื่อนตำแหน่งเมื่อไหร่อย่างไร ไม่มีการวางแผนการล่วงหน้าว่าถ้าเราจะเลื่อนตำแหน่งพนักงานคนนี้มันต้องถูกวางแผนมาตั้งแต่เนิ่นๆละ สองถึงสาม ปีนู่นนะครับ คือไม่ใช่ถึงเวลาปีนี้ นะฮะอย่างที่ผมเคยเล่าบ่อยๆนะครับว่า สิ่งที่ผมเห็นแล้วก็เจอมาบ่อยมากก็คือถึงฤดูกาลที่ใกล้จะ มีโควต้าในการเลื่อนตำแหน่งหรือมีการบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่บริษัทจะเสนอชื่อเลื่อนตำแหน่งนะ เพราะฉะนั้น manager หรือผู้บริหารท่านไหนอยากเลื่อนตำแหน่งใครให้เสนอมา สิ่งเหล่านี้ก็ยังคงเกิดอยู่นะครับ พอให้เสนอมาอย่างนั้นปุ๊บถ้าเราไม่มีแผนล่วงหน้า เราไม่มีการกำหนดเกณฑ์ต่างๆล่วงหน้า สิ่งที่ผู้จัดการหรือผู้บริหารจะทำก็คือกลับไปแล้วก็ไปนึกหน้าลูกน้อง นะครับ แล้วก็นึกดูว่าใครที่เราควรจะให้เขาเลื่อนตำแหน่งดี บางคนก็นึกไปถึงว่าคนไหนผลงานดีทำดีมาโดยตลอดเราก็คงต้องให้รางวัล หนึ่งในรางวัลนั้นก็คือการเลื่อนตำแหน่ง ซึ่งในมุมผมอะครับ การเลื่อนตำแหน่งมันไม่ใช่รางวัลนะฮะ การเลื่อนตำแหน่งนั้นเนี่ยเราคงต้องเฟ้นหาพนักงานที่เหมาะสมมากกว่า ที่จะดูว่าใครผลงานดีอยู่มานาน แล้วเราก็ให้เขาเลื่อนตำแหน่งเพราะคิดว่าการเลื่อนตำแหน่งคือรางวัล เอาเข้าจริงๆการเลื่อนตำแหน่งคืออะไรครับท่านผู้ฟังเคยคิดลึกๆไหมฮะ การเลื่อนตำแหน่งคือการที่เรามีภารกิจที่มันสูงขึ้น รับผิดชอบมากขึ้น งานยากขึ้น ถูกไหมฮะ ไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนไปทางสาย Specialist หรือการเลื่อนตำแหน่งเขาขึ้นไปในสายการบริหารจัดการเนี่ย แน่นอนภารกิจหลักของงานตัวนั้นมันใหญ่ขึ้นมากขึ้นลึกขึ้นยากขึ้นแน่นอน ดังนั้นเราจะหาคนแบบไหนล่ะ ที่พร้อมขึ้นไปทำงานที่มันยากขึ้น รับผิดชอบมากขึ้นล่ะครับ แต่ถ้าเรามองแค่เพียงว่ามันคือรางวัล เราก็จะได้พนักงานเลื่อนตำแหน่งขึ้นไป เปลี่ยนชื่อตำแหน่งเรียบร้อย เสร็จแล้วงานเหมือนเดิม แต่เงินเดือนขึ้นให้ แบบเนี้ยองค์กรแพ้นะครับ lose อย่างเดียวคนที่ win คือพนักงาน องค์กรไม่มี value added อะไรจากพนักงานเลยพอขึ้นไปแล้วมีบทบาทเป็นผู้จัดการแต่สุดท้ายเขาไม่สามารถที่จะทำบทบาทในฐานะผู้จัดการได้เลย ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ถือว่าการเลื่อนตำแหน่งครั้งนั้น หรือการเลื่อนตำแหน่งแบบนี้ของเราเนี่ยมันไม่ success นะฮะถือว่าไม่ประสบความสำเร็จเลย สักพักเดียวเนี่ยถ้าเราใช้เกณฑ์แบบนี้ไปเรื่อยๆ เราจะมี manager เต็มบริษัทที่ไม่สามารถทำงาน manager ได้เลย เสมือนหนึ่งเป็น officer ทำงานเหมือนเดิม แต่มีชื่อตำแหน่งเป็น manager ท่านคงไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในองค์กรเราถูกไหมฮะ เกณฑ์ปกติที่เรามักจะใช้ในการเลื่อนตำแหน่งเนี่ย โดยทั่วไปพื้นฐานถ้าท่านอยากจะวางระบบให้มันดีให้มันชัดเจนนะครับ เกณฑ์แรกเลยก็คือเรื่องของตัวผลงาน ผลงานของพนักงานนี่แหละครับว่าในแต่ละปีเขาได้รับผลงานแบบไหน เอาผลงานจริงๆเลยนะครับ ที่ผ่านการ calibrate ผ่านการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วว่าพนักงานคนนี้คือคนที่มีผลงานที่ดีของเรา ดังนั้นเวลาเราสร้างเกณฑ์ในการเลื่อนตำแหน่งเนี่ยนึกภาพนะฮะถ้าพนักงาน A บางองค์กรก็บอกว่าถ้า A ติดกัน สอง ปี คุณมีโอกาสได้รับการเสนอชื่อแล้วล่ะ แต่เราต้องรอดูอีกเกณฑ์ตัวอื่นด้วยเพิ่มเติม แต่ถ้าได้ B เฉลี่ยนะฮะ B สาม ปี เราก็อาจจะต้องใช้เวลาสักสามปี C สี่ ปีเป็นต้น เราก็จะขยับยิ่งผลงานดีระยะเวลาในการที่จะได้รับโปรโมทก็จะเร็วขึ้น แต่ตัวนี้ตัวผลงานมันเป็นแค่เพียงหนึ่งในหลาย ๆ เกณฑ์นะครับ อันนี้คือผลงานซึ่งส่วนใหญ่ผลงานกับตัวอายุงานมันจะไปด้วยกัน มันต้องไปด้วยกัน คือในอดีตเนี่ยเราจะมองแต่เพียงอายุงานถูกไหมฮะ บางองค์กรหนักไปกว่านี้อีกนะครับ ก็คือ ไม่ได้ผูกเกณฑ์ผลงานใดๆทั้งสิ้น แต่มีการระบุชัดเจนว่าถ้าคุณทำงานกับเราครบ ห้า ปี เราจะเลื่อนคุณขึ้นเป็น senior จาก senior ถ้าคุณทำครบอีก ห้า ปี เราจะเลื่อนคุณเป็น specialist ซึ่งแบบนี้พอครบ สิบ ปีเนี่ยพนักงานทุกคนจะถูกเลื่อนขึ้นไปตาม step เพราะอะไร เพราะเราไปบอกเขาแล้วว่าเขาจะได้รับการโปรโมท แล้วลองมาพิจารณางานดูสิฮะ มีใครบ้างที่รับงานได้ยากขึ้นจริง ส่วนใหญ่เพราะอะไร เพราะเราครบปีไงครับ เราบอกเขาว่าครบปีเลื่อนนะ ครบปีเลื่อนนะ พนักงานก็คาดหวังว่าเมื่อไหร่ครบปีเขาจะได้ขึ้นละ senior โดยที่ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องถูกพัฒนาอะไรเลย ถูกไหมทำงานแบบเดิมนี่แหละ คนเราปกติมีคนกลุ่มหนึ่งนะฮะที่คิดอย่างเงี้ย รักสบายอยู่สบายอยู่ไปเรื่อยๆ แต่ขอให้เงินเดือนขึ้นไปเรื่อยๆ อยู่สบายแบบเดิมไปเรื่อยๆ แต่ขอให้ได้รับการเลื่อนตำแหน่ง ผมว่าตรรกะแบบนี้มันมันเบี้ยวๆยังไงชอบกลนะฮะ การเลื่อนตำแหน่งมันควรจะต้องมีความรับผิดชอบที่สูงขึ้น เพราะอะไร เพราะเราให้เงินเดือนคุณเยอะขึ้นนะ แล้วก็การที่จะเลื่อนขึ้นไปทำงานได้ เราก็ต้องเตรียมความพร้อม มีการวางแผนล่วงหน้าพร้อมกับเกณฑ์ที่เราต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าคนคนนี้พร้อมจริงๆ ซึ่งเกณฑ์ตัวแรกเมื่อกี้เราคุยกันไปละ คือเรื่องของผลงานนะยิ่งผลงานดีระยะเวลาก็จะสั้นลง เกณฑ์ตัวที่สองก็คือเรื่องของบรรดา competency ทั้งหลายนี่แหละที่ท่านทำอยู่ในองค์กรท่านนั้นนะฮะ มีทั้ง core มีทั้ง managerial มีทั้ง functional เราเอาสิ่งเหล่านี้มาประกอบการเลื่อนตำแหน่งด้วย ผมว่ามันเป็นภาพปกติ แต่ในชีวิตจริงมีหลายองค์กรแยกเป็นส่วนๆเลยนะฮะ competency มีไว้ทำอะไรอ่ะมีไว้เรื่องหนึ่งถามว่าแล้วเอา competency เหล่านั้นมาใช้ประกอบการพิจารณาเลื่อนตำแหน่งไหมไม่ เพราะอะไรอ่ะก็มันคนละเรื่องกัน ผมกลับมองว่ามันคือเรื่องเดียวกัน ถึงแม้เราใส่เกณฑ์ได้เลยว่า competency ตัวไหนที่จะต้องได้รับการพัฒนาก่อนเลื่อน ตัวอื่นอ่าหลังเลื่อนขึ้นไปแล้วค่อยพัฒนาก็ได้ มี competency ตัวไหนบ้างที่เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องให้เขาคือเราต้องเห็นความพร้อมเขาก่อนนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าเราจะเลื่อนตำแหน่งพนักงานมือดีคนหนึ่งขึ้นไปเป็นผู้จัดการเนี่ย ก่อนที่เขาจะได้รับอนุมัติเลื่อนขึ้นไปเป็นผู้จัดการ เราควรจะต้องพัฒนาอะไรเขาก่อนเพื่อเตรียมความพร้อม นึกออกไหมฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่อง people skill ซึ่ง people skill เนี่ยเราอาจจะเฉพาะเจาะจงลงไปในบางเรื่อง เช่น คุณต้องเรียนรู้เรื่องของการประเมินผลงาน ดูผลงานของลูกน้องให้ออกนะ ก่อนที่จะเลื่อนขึ้นไปเป็น manager คุณจะต้องเรียนรู้เรื่องของการสร้างแรงจูงใจที่ดีให้กับทีมงาน เรียนรู้เรื่องการสร้างทีมงาน อาจจะอย่างน้อย สาม เรื่องเนี่ยครับ ส่วนเรื่องของการเทคนิคในในแง่ของการ analytical thinking decision making อะไรบางอย่างที่มันลึกไปกว่านั้นเนี่ย เราอาจจะใช้จังหวะที่เขาเลื่อนขึ้นไปแล้ว แล้วค่อยๆพัฒนาเขา คงเป็นไปได้ยากนะฮะที่จะพัฒนาทุกเรื่องให้พร้อมก่อนที่จะเลื่อนนะเราเอาเฉพาะเรื่องที่มันเป็น the must ว่าขาดเหล่านี้ไม่ได้ คนที่เป็น manager เนี่ยเบื้องต้นต้องมีคุณสมบัติเหล่านี้เราก็เอาสิ่งเหล่านี้ไปวางแผนการพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นการอบรม coaching ส่งไป โอนย้ายไปหน่วยงานอื่นเพื่อเรียนรู้อะไรบางอย่าง สิ่งเหล่านี้มันเป็นองค์ประกอบเบื้องต้นก่อนที่จะเลื่อนตำแหน่งพนักงานนะครับ ดังนั้นนี่คือตัวที่สองนะฮะคือ competency ตัวที่สามก็คือเราคงต้องพิจารณา competency ในมุมที่มันเป็นศักยภาพ ศักยภาพนี้นี่คือความพร้อมที่จะรับงานที่มันยากขึ้น ส่วนใหญ่เราจะมองในมุมของอย่าง อนาคตนะฮะคือศักยภาพคือความพร้อมในอนาคตถูกไหมครับ ดังนั้นถ้าคนคนนี้คิดเก่ง วางแผนเก่ง นะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในหน้าที่การงานของเขาในวิธีการทำงานของเขาให้ดีขึ้นได้ โดยที่เราไม่ต้องสั่งอ่ะแต่เขาหาวิธีจนกระทั่งมันทำงานได้ดีขึ้นเนี่ย นั่นแปลว่าคนคนนี้มีศักยภาพ ดังนั้นเกณฑ์ในการเลื่อนตำแหน่งทั่วไปนะครับ เราก็จะมามอง หนึ่ง ผลงานในอดีตจนถึงปัจจุบัน สอง competency พื้นฐานจากอดีตถึงปัจจุบัน สาม ศักยภาพว่าวันนี้ไปอนาคตเนี่ยเราฝากอนาคตของงานของเราให้กับเด็กคนนี้ได้ไหม ถ้า สาม ตัวนี้พร้อม แปลว่าเขาพร้อมที่จะได้รับการเลื่อนตำแหน่ง ดังนั้น สาม ตัวนี้เราคงจะดูเดี๋ยวนี้ไม่ได้ถูกไหมฮะ ถ้า เอช อาร์ ประกาศว่าถึงฤดูกาลเลื่อนตำแหน่งแล้วนะ ส่งชื่อมาได้เลย เราคงมาดู สาม ตัวนี้ณวันนี้ผมว่ายากโดยเฉพาะเรื่องของการพัฒนาว่าพร้อมไม่พร้อมถูกไหมฮะ ดังนั้นการเลื่อนตำแหน่งมันคือการเตรียมความพร้อมล่วงหน้า ผมพยายามแนะนำให้หลาย ๆ ที่ที่มีระบบ เอช อาร์ ที่ดีขึ้นเนี่ย ให้พนักงานหรือว่าให้ผู้จัดการเนี่ยนะครับคุยกันฮะว่าใน สาม ปีข้างหน้าคุณน่าจะโตไปไหน คุณอยากจะเป็นอะไร คุณอยากจะเป็น manager เมื่อไหร่ คุยกันได้เพื่อเตรียมความพร้อม หลังจากนั้นเราก็ถอยหลังมาในแต่ละปีแต่ละปีแต่ละปีเลย ว่าในภายใน ห้า ปีนะ เราจะดันคุณเป็น manager แต่แต่ละปีคุณต้องพัฒนาอะไรบ้าง เราก็เอาเกณฑ์ สาม อย่างเมื่อกี้ที่เราคุยนะฮะไม่ว่าจะเป็นผลงาน competency หรือศักยภาพมาผูกในแผนการพัฒนาที่เราอุตส่าห์ทำอะครับ บางองค์กรมี ไอ ดี พี แต่ก็ทิ้งเป็นแบบฟอร์มว่างๆไว้เฉยๆ อยู่ที่ฝ่ายบุคคลไม่มีใครหยิบมาใช้เลย ทำไมเราถึงไม่หยิบ ไอ ดี พี มาดีไซน์เรื่องของแผนการพัฒนา เพื่อให้ไปตอบโจทย์เรื่องของการเลื่อนตำแหน่ง เราสามารถทำได้นะครับ เราก็หยิบมาใช้ เครื่องมือมีพร้อมอยู่แล้วบางองค์กร เราก็หยิบมันมาต่อยอดออกไป พอถึงเวลาครบ สี่ ปี ครบ ห้า ปี ถ้าพนักงานได้เกณฑ์นั้นก่อนที่กำหนดนะครับ เราก็เลื่อนเขาเลยเสนอชื่อ เพื่อขออนุมัติเลื่อนตำแหน่งเพราะว่าเขาพร้อมแล้ว นี่คือสิ่งที่มันควรจะเป็น ในฤดูกาลของการเลื่อนตำแหน่ง มันไม่ควรจะเป็นว่าไป นึกหน้าใครคนนี้เราให้เขาก่อนแล้วกันใกล้เกษียณละ อย่างน้อยให้เขาเกษียณในตำแหน่งสูงหน่อย เขาจะได้ดีใจรู้สึกว่ามันเป็นความสำเร็จของชีวิต เคสอย่างนี้ผมว่ามันไม่เหมาะ เพราะองค์กรเรามันคือ business ถ้าท่านเป็น business จริงๆนะฮะ เราคงต้องหาคนที่พร้อมที่จะตะลุยไปข้างหน้าถูกไหมครับ เราคงไม่หาคนประเภทแบบให้รางวัลเพราะว่าเขาอยู่มานาน เราต้องดูแลรักษาเขาไว้ เพราะว่าปัจจุบันนี้ผมเชื่อว่าเราคงไม่ได้มององค์กรเราเป็นมูลนิธิที่ต้องดูแลพนักงานเก่าๆแก่ๆ ถ้าเขามีผลงานโอเคเลยนะครับ เราคงไม่ต้องเก็บยาวถูกไหมฮะ แต่เราต้องมองในฐานะที่หลายๆคนเข้าใจตอนนี้เราต้องดูในฐานะที่เขาเป็นหนึ่งในทีมของเราที่จะ เอาองค์กรเราเนี่ยไปสู่อนาคตไปสู่ความสำเร็จในอนาคตได้ ดังนั้นเกณฑ์พวกนี้การเตรียมความพร้อมพวกนี้ก่อนที่จะเลื่อนตำแหน่ง จึงมีความสำคัญมากในยุคนี้นะครับ ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ